สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจัดรายการ
CEO Connect
ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหารและพนักงานทั่วประเทศ ถึงแนวทางการขับเคลื่อนดำเนินงานในอนาคตนะครับที่จะต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพ และลดค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นครับ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์ในกิจกรรม CEO CONNEXT ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เน้นย้ำให้ผู้บริหารและพนักงานทุกคนเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการและลดรายจ่ายเนื่องจากปัจจุบันธุรกิจไฟฟ้ามีปัจจัยท้าทายเข้ามาจำนวนมากทั้งราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้า การเปิดเสรีการผลิตไฟฟ้า และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นทุกหน่วยงานในองค์กรจะต้องเร่งปรับตัว และเตรียมความพร้อมที่จะเสริมธุรกิจใหม่ ด้วยการใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว ในเวที CEO Connect ได้ยกตัวอย่างการเร่งสร้างรายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวข้อง อาทิ การติดตั้งและบำรุงรักษาโซลาร์รูฟท็อป การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าที่ปัจจุบันเกิดขึ้นแล้วเช่น PUPAPLUG DC WALL Charge ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ SUPER Charge สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ส่วนการลดค่าใช้จ่ายผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แนะนำพร้อมยกตัวอย่างการลดต้นทุนในการดำเนินงานอาทิ ให้บริหารโครงข่ายไฟฟ้าให้มีความเหมาะสมซื้อไฟฟ้าจากแหล่งผลิตที่มีต้นทุนที่ถูกลงกว่าเดิมและต้องมีความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้าซึ่งทั้งหมดจะช่วยให้การบริหารต้นทุนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรม CEO Connect
ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะช่วยสร้างความเข้าใจถึงแนวทางการทำงานในอนาคตที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจำเป็นต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ